จัดการได้นะนี่กับพี่ออสตินซึ่ง ผมสรุปแบบรวบเร็วรวบรวบเร็วๆนะแล้วพี่ออสตินบอกใช่หรือผิดก็แล้วแต่เลยนะก็คือทุกอย่างเป็นไปตามที่พี่ออสตินเนี่ยเคยมาเล่าให้ฟังตั้งแต่คาบที่แล้วว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นตามลำดับแหละเพียงแต่ว่าการเกิดขึ้นของลำดับและเหตุการณ์เนี่ยพอดีมันมีพระเอกมีตัวร้ายแล้วมีนางเอกที่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นชัดขึ้นจริงๆมันเป็นแค่ story ยาวๆแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นตัวเอกออกมาอย่างเช่นแบงก์เองก็ดีนะครับของ เอส วี บี Silicon Valley Bank หรือจะเป็นของสวิตวันนี้ที่มีตัวโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางแหละมันเป็นองค์ประกอบของหนังเรื่องยาวก่อนที่ก่อนที่ก่อนที่เฟดจะทำการลดดอกเบี้ยนะซึ่งพี่ออสตินก็มองว่าถ้าจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะจะเกิดขึ้นประมาณอาจจะเป็นช่วงปลายปีหกหกก็เป็นไปได้หรืออาจจะเกิดเร็วๆนี้ก็ได้แต่สถานการณ์มันบีบคั้นมากๆซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวต่างๆว่าแต่ละแต่ละแต่ละครั้งที่เฟดออกมาประกาศด้วยใจระทึกเมื่อกี้นี้นะเราก็ฟังต่อ
ครับ อืม ครับ
<laughs> ครับ
ไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไปถึงประมาณอาจจะช่วงประมาณต้นปีหน้าเลยนะครับเราจะได้เห็น เศรษฐกิจอาจจะเป็นกินเวลาประมาณปีปีครึ่งอาจจะสองปีก็ได้อาจจะเข้าสู่ช่วง recession ซึ่งเป็นจุดที่ทุกๆอย่างเริ่ม เข้าที่เข้าทางคำว่าเข้าที่เข้าทางก็คือเหมือนกับทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่ ผมพูด
reset ใช่
เริ่มต้นใหม่ทีนี้พอถึงตรงนั้นพี่อตินก็บอกว่าก็อาจจะช้าเกินไปเพราะว่าตลาดทุน
อืม
อืม
ไม่ใช่ตลาดเศรษฐกิจฉะนั้นคำว่าทุนคือหมายความว่าการลงทุนมันมีทั้งความมั่นใจมีความคาดหวัง ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอกาสที่เราอาจจะได้ซื้อหุ้นราคาที่เหมาะสมหรือราคาหุ้นที่ถูกมากก็อาจจะช้าเกินไปแล้วแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าให้ทุกคนทุ่มหมดหน้าตักหรือเบสไปเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ มันพูดพูดแบบนั้นมันคงเป็นความเสี่ยงเกินไปขณะที่นักวิเคราะห์
ครับ
analyze ของทาง InnovestX เองนะครับก็มีการ ประชุมกันแล้วก็เอาข้อมูลจากพี่ออสตินจากนักวิเคราะห์ทั้งหมดมาประมวลเนี่ยก็บอกว่าชะลอดูแล้วก็ พยายามเล็งเป้าหุ้นที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ก่อนให้มันอยู่ในจุดที่ น่าสนใจจริงๆแล้วค่อยควักเงินออกจากกระเป๋ามาเพื่อซื้อ อันนี้คือวิธีการจัดการทั้งหมดที่พี่ออสตินพูดมาทั้งหมดนะครับผมพูดอะไรผิดไหมพี่
ถูกต้องหมดเลยครับอาจารย์ครับครับผม
โอ้โห